สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ Channel Punch little girl ก็สำหรับในคลิปนี้หน้าตาเราก็อาจจะแปลกๆก็คือยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอ่อ everyday look พร้อมๆกับทุกคนเนาะก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำ Cafe Hopping นั่นเองนะคะ คือคาเฟ่ที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่แบบว่าสไตล์เกาหลีเหมือนเราแบบอยู่โคเรียเลยนะทุกคน แล้วที่ถ่ายรูปก็คือแบบเยอะมาก เป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลีอยู่ย่านอารีนะคะ คือเราอะเราก็ไปดูในเอ่อ ไอ จี ของทางร้านเนาะ เราเห็นคนไปถ่ายรูปก็คือแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบมีเครื่องดื่มมีอะไรอย่างเงี้ย คือน่ากินมากเออ แล้วก็ที่สำคัญคือคาเฟ่เนี้ยคนเยอะมากๆนะคะ จากที่พันแบบว่าดูรีวิวแบบคนที่เขาไปอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็วันเนี้ยที่เราไปอ่ะก็คือเป็นวันอาทิตย์ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนมันจะแบบเยอะมากแค่ไหน แต่เราก็สู้ค่ะทุกคน เราก็จะไปเพราะว่าเออเราเราแบบอยากไปมากเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันสวยอะทุกคน แต่ใดๆก่อนอื่นก็คือต้องแต่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้สภาพหน้าเราไม่ไหวเลย เดี๋ยวก็มาทำ everyday look กันดีกว่าค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องคู่ใจของเรา เป็นกล่องเครื่องสำอาง ตัวแรกที่ลงก็คือจะเป็นตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ของ Clear Note อันนี้ก็คือกระจกคู่ใจของเรา เป็นกระจกเอ่อที่เราได้มาจาก giveaway งานวันเกิดของพี่แทฮยองนะคะ เสร็จแล้วขอทาแป้งฝุ่นต่อเลย ต่อมาก็จะปัดแก้มพันใช้เป็นตัวนี้ คือแบบชอบมากเลยนะคะ มันเป็นของ โฟร์ ยู ทู อันนี้พันใช้เป็นเบอร์เอ่อ เอ็ม ห้าสิบสอง นะคะ คือพันอาจจะแบบปัดเยอะๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราปัดน้อยนะคะ ทุกครั้งอะคือพันจะแบบไม่ค่อยปัดเยอะ พอเราออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย คือจะมองไม่เห็นเลยนะ นี่พอเราปัดแก้มเราก็คือจะดูมีแบบว่าสีสันขึ้นมา ต่อมาเลยก็คือดัดขนตาเนาะ สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นลิป โอเค ตอนนี้ก็ finish look เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปทำฟันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่ต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำฟันก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ พันก็ทำฟันเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะไปคาเฟ่เหนื่อยมาก ทุกคนก็คือหมออ่ะเขาบอกพันว่าเดือนหน้าก็คือพิมพ์ฟันแล้วก็เตรียมถอดเหล็กแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ลงจาก บี ที เอส แล้วก็กำลังจะเดินไปก็เดินไกลนิดนึงแต่ว่าเดินได้คาเฟ่ที่เราจะไปนะคะ มีชื่อว่า Trust Cafe and Studio คือพันอะลืมบอกไปเมื่อต้นคลิป ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่อารีสี่นะ ตอนนี้เราอยู่อารีซอยสามแล้ว ถ้าใครขี้เกียจเดินเราว่านั่งรถมาดีกว่านะคะ <laughs> ทุกคนคือแบบเหนื่อยมาก นี่ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เห็นไหมเห็นตรงกลมๆ อันนี้ไหมคะ เราสั่งเป็น corn dog ไปนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น chocolate milk Corn dog น่ากินมาก มาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะคะ
มันแข่งกันแบบหกแถวบ้าง
อันนี้อร่อยมาก ทุกคนมันสวยมากเลย ทุกคนคะ ตอนนี้พันก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ คาเฟ่เมื่อกี้ก็คือคนเยอะมากบอกเลย อันนี้คือพันมาวันอาทิตย์ก็คือคนเยอะมากเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พันก็กลับมาถึงบ้านแล้ว คือพันอะลืมบอกว่าพันอะไปคาเฟ่อะไร งงมากตอนเปิดคลิปก็คือไม่ได้พูดว่าเราจะไปคาเฟ่อะไรนะคะ ก็คือพันอะไปคาเฟ่ Trust Cafe and Studio ก็คืออยู่ที่อารีนะคะ คาเฟ่เนี้ยก็คือมันจะเป็นแบบว่ามีความโคเรียนะ ขนมอร่อยม มากๆ ขนมเราแบบให้แบบว่า สิบ เต็ม สิบ ไปเลย แล้วก็น้ำก็คือเราสั่งเป็น chocolate milk ไปเนาะก็คืออาจจะขมไปนิดนึงสำหรับเรา แต่ว่าพอเรากินกับตัวแบบว่าเค้กที่เราสั่งมา มันแบบมีความหวานเลย แล้วเรากินกับ chocolate milk ก็คือเข้ากันมากทุกคนมันอร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วน corn dog เนี่ยสำหรับน้ำพัน corn dog ก็คือยังไม่ได้แบบว้าวเท่าไหร่ ใครที่ไปอ่ะพัน recommend เลยนะ ต้องสั่งไอ้เจ้าตัวขนมอันนั้นอะที่พันสั่งอะคือแบบอร่อยจริงๆทุกคน แต่ถ้าใครที่จะไปนะคะ พันก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะไปวันธรรมดาดีกว่านะคะ ที่ไม่ใช่แบบว่าวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าวันนี้พันไปเป็นวันอาทิตย์ก็คือคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ แต่ว่าคือจะบอกเลยว่ามันแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ก็ถ้าใครที่กำลังที่จะแบบว่าหาคาเฟ่ที่อยากจะไปอยู่พันก็แนะนำเป็นคาเฟ่ Trust Cafe and Studio เลยนะคะ คือแบบว่าปังมาก ก็คือสำหรับคาเฟ่เนี้ยพันคิดไว้ว่าเออเดี๋ยวพันอาจจะแบบว่าไปอีกครั้งแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปเหมือนแบบว่ายังไม่หนำใจเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปอีกครั้งแน่นอนเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังแบบว่ามองหาคาเฟ่น่าไปในช่วงนี้ ก็คือคาเฟ่เนี้ยก็เป็นคาเฟ่หนึ่งที่แบบว่าฮิตๆในช่วงนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าคนอ่ะแน่นมากจริงๆทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครนะคะที่แบบว่ามีคาเฟ่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นมาได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพันเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่แบบชอบไปคาเฟ่มากๆเลย ใครมีคาเฟ่ที่แบบว่าแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย